สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy นะครับ วันนี้เราก็มาดูอาจารย์บุญมากับชมรมพนัสนิคม Interval กันนะครับ 400 นะครับ ประมาณ 10 หรือถึง 20 เที่ยวนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่า การฝึกซ้อมนะของอาจารย์ซ้อมเพื่อไปบางแสน21นะครับไป
สวัสดีครับ Therunningboy
กำลัง jog กันนะครับ warm up ก่อนนะครับ
วันนี้กำลัง warm up ครับ2 กิโล
2 กิโลนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะลง400 10 เที่ยว 20 เที่ยวกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสมาชิกดูวิธีลงคอร์ดนะครับ ลงตามอายุแต่ละคนนะครับถามดี เด็กก้าวทุกคนบอกให้พี่โน
อาจารย์ดิวก่อนนะครับ
สวัสดีครับคุณบอย เตะหน้านะไปเท้าตึงเข่าตึงไม่ไปเท้าลงไปเท้าเข่าตึง
เข้าที่ระวังไป ไปแล้วนะครับ 400 นะครับ ได้กันกี่เที่ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ วันนี้โปรแกรมเราเป็น easy นะ ไม่กล้าเปรี้ยวนะ เดี๋ยวไปเปรี้ยวตามถ่ายอาจารย์สัก 4-5 เที่ยวนะครับ รอบแรกอาจารย์1นาที30นะครับ อาจารย์เปิดแรงมาก 200 เมตรแรงมาก
ไปพอ130ไม่เกิน35
130ไม่เกิน135นะครับ
ไปเลยขึ้นไปเลยบอย
ไปเลย
ไปเลย
อาจารย์ไล่ผมขึ้นนะ กดโหดเลย เหนื่อยเลยครับ รอบที่2อาจารย์137นะครับ
เข้าที่ระวังไปไป เที่ยวที่3เรียกสู้ๆ เวลาลงคอร์ดดึงต่อให้ตึงฮะ ดึงไปหลังยกเข่าขึ้น หายใจลึกๆ ขอบคุณครับบอย แบ่งปันกัน ทีขึ้นไปที อายุ30มาวิ่งกับ60ขอบคุณครับบอย
รอบที่3อาจารย์
รอบที่3กัน
สู้
สู้ ยกเข่าขึ้นนะฮะเวลาจะเร่ง ดึงศอกยกเข่าขึ้น
รอบที่3 135นะครับ1นาที35วินาทีนั่นเองนะครับ อาจารย์บุญมาไปคายคัมภีร์อยู่นะฮะ นี่ใครจำพี่หน่องได้ไหมครับนี่ตอนบางแสน42 นะครับ
อ้วนขึ้นเยอะเลย
เราได้เจอกันตอนนั้นผมแตกแล้วฮะอ๋อ
กระบังลมมันจะเปิด
ครับ
แต่ทุกคนพอหายใจไม่ออก จะอ้วกกูหยุดเลย
ก็หยุดเลย
ซึ่งผิด
ครับก็คือว่าเวลามันจนไม่ไหวนี่คือเหมือนเรา
เราพัก
limit เราสุดท่านี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเราจะรู้ limit เราตรงนี้บางคนไม่รู้ว่าอาจารย์อ้วกทำไม
ครับ
เราจะรู้ความเร็วเนี่ยเราสูงสุดละ
ครับ
ตัด limit แล้วละ
ครับ
พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยววิ่งต่อได้แล้วดีขึ้นเพราะว่ากระบังลมไป
ครับ แล้วความเร็วเราก็ไม่ควรจะเท่านี้ถูกไหมครับหรือว่าควรจะอยู่เท่านี้
คนอื่นเสมอหรือว่าลดลงแต่อาจารย์เพิ่มนะ
หมายถึง อ๋อ
เพราะกระบังลมเราเปิดแล้วไง
ครับครับ
มันอยู่ที่ความคิดแต่ละคน
ครับ
บางคนพออ้วกปุ๊บไม่กล้าวิ่งแต่อาจารย์อ้วกอาจารย์จะวิ่งเลย
ครับอาจารย์ครับนี่รอบที่4เขามากันแล้วนะครับ ก็จะมีพี่หน่องขานเวลาให้นะครับ
31 32
อาจารย์หลิวคอยจดเวลาให้นะครับ นี่ไม่ต้องกลัวนะครับ
27
จดทุกท่าน
บอยเท่าไหร่ 31
ชื่อบอยเหมือนกันนะครับ
ที่บอยเหมือนกันอันนี้บอย336ปีแล้ววิ่งมาราธอน336อันเด็กตัวนี้ดีนะ
ครับ
บอยจะรู้ว่าวันนี้วิ่งนาที15อีกอาทิตย์เหลือนาที10นาที
ครับ
8รู้การพัฒนาของตัวเองแต่ไม่มีใครจำได้อาจารย์ก็จะถ่ายรูปลงให้
ครับ ครับขอบ
ตัวนี้ดีมากฮะ
พระคุณอาจารย์มากครับ
ครับลองมานำไปใช้ดู
เที่ยวที่5
เที่ยวที่5ไปกันแล้วนะครับ
เจ้าก่อนนะ เยี่ยมเลยครับบอย
พี่เปียก
แรงบันดาลใจของทุกคน
ครับ
ขอบคุณครับ วิ่งด้วยถือ วิ่งด้วยถือ
ถือกล้องไปด้วย
กล้องไปด้วย อันนี้นักวิ่งแนวหน้าอาจารย์นะอีลิกเก่งม่วงเนี่ย
<laughs> เท่มากครับ
ได้มากฮะ
สมัครสาวลงคอร์ดด้วย
ได้เลย
ครับการวิ่งลงคอร์ดห้ามหายใจเสมอใช่ไหมครับ
ครับผมอย่ากั้น เพราะเราต้องใช้ออกซิเจน
ครับ
ระวังเด็กนะครับน้อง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 อย่าเข้ามาในนี้น้องเดี๋ยวชนกัน พอชะลอแล้วขึ้นยาก
ครับ
กล้ามเนื้อมันเปลี่ยน หายใจออกซิเจนกันไปลึกๆขอบคุณครับบอย
รอบที่6ไปกันแล้วนะครับ
9 4
อาจารย์3รอบหลังนี่135พอดีพอดีตลอดเลยนะครับ เที่ยวที่7นะครับเที่ยวที่6ของอาจารย์ครับ
4 35
ห้าค้ำคออยู่
อาจารย์6เที่ยวเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ ตารางซ้อมไม่ยากครับแต่ตอนทำจริงยาก
เที่ยวที่8ของทุกคนนะครับเที่ยวที่7ของอาจารย์นะครับ
ได้ รอบขาบอยเร็วขึ้น
ครับ
วิ่งแบบธรรมดาเลยแต่เร็ว ขายาว
ขายาวครับ
109 1อาจารย์29อะ
อาจารย์ก็แข็งแรงมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่กลุ่มหน้านะครับ
ได้บอยมาเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ขอบคุณครับบอย
ดูที่รอบนี้อาจารย์จะจบที่เท่าไหร่นะครับ
ประมาณ135
รอบที่7ของอาจารย์นะครับ
135
อาจารย์สู้ นี่อาจารย์อายุ69แล้วเนี่ยลงคอ135เป็นไงล่ะ โอ้โห รอบนี้ใส่134นะครับ อาจารย์สุดยอดมาก
อาจารย์จะแบบ
พี่น้องผมต้องไปกดดันอาจารย์อีกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ให้อาจารย์ได้135 ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องไปอีก
อาจารย์
ถ้าอาจารย์ทำได้ถ้าไม่มีคนกดดันอาจารย์ทำไม่ได้
จริงๆอาจารย์จะทำ140นะอาจารย์132 133 135มาหลายรอบแล้วครับเนี่ยสุดยอดมากรอบที่แล้ว134นะครับปาตอนนี้กลายเป็นกดดันภารกิจกดดันอาจารย์ต่อนะครับ เราไปสร้างแรงบันดาลใจให้อาจารย์กันครับป่ะ อาจารย์ยังไหวนะ
ไหวครับ อีก2เที่ยว อาจารย์หยุดไป1เที่ยว
อาจารย์สุดยอดมากๆนะครับ
ขอบคุณครับบอย
นี่คนอายุ69นะครับจะ70แล้วนะครับ
มีจะบอยรันนิ่งมาให้กำลังใจ
เก่งมากอาจารย์ วันนี้อาจารย์แพ้กล้องนะ
ได้เลย
อาจารย์ห้ามแตก อาจารย์ต้อง
ถ่ายอีกรอบหนึ่ง
1 นาที35ครับ นี่คือจุดหินที่สุดของคอร์ดนะครับ ที่ 300 เมตรนะครับ
ใช่ ถูกต้อง ผมก็เหนือบุตร
แต่อาจารย์ก็ยังแข็งแรง คงเพจได้ดี โอ้ อาจารย์สุดยอด1นาที32อาจารย์ สุดยอดสุดยอดโคตรเก่งเนี่ยอาจารย์คายคำพีรอบ4แล้ว
10 วิ
เที่ยวสุดท้ายนะครับ
ผมรออาจารย์เดินมาผมปล่อยเลย
อาจารย์ก่อนอาจารย์พักก่อน รออาจารย์ก่อนอาจารย์ถนอมอาจารย์ไว้
10นะครับ เที่ยวที่10เริ่มแล้วนะครับ อาจารย์สุดยอดมากตอนนี้เหมือนเรากำลังไปกดดันอาจารย์อยู่นะครับ
เที่ยวสุดท้าย
นี่
ขอบคุณบอยระวังชนข้างหน้าบอย
ครับ
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายของอาจารย์แล้วนะครับ ไปลุ้นกันนะว่าอาจารย์ได้เท่าไหร่แล้วรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับแข็งแรงมากสุดยอดมาก โอ้ย รอบสุดท้าย1นาที31วินาทีนะครับสุดยอด
ขอบคุณบอย ขอบคุณครับบอย
อาจารย์เก่งมากครับ
ขอบคุณ
อาจารย์สุดยอดมาก
อาจารย์
มีคน
น้องอาทิตย์หน้าไม่ต้องมานะ อาทิตย์หน้าไม่ต้อง
มีคนหัวเราะอาจารย์อย่างอร่อยอร่อยนะครับพี่หน่องของเรา คนหลิวครับวันนี้อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห เวลาดีมากค่ะ สม่ำเสมอทุกเที่ยวดูดูดู
เขาบอก อาทิตย์หน้าบอยรันนิ่งไม่ต้องมาแล้วนะเหนื่อย
มีคนกดดัน มีคนกดดัน
รู้ไหมแกจับเวลาแกมีความสุขมากตอนวิ่ง
จริงครับ
คุณน้อง พอแล้วขอบคุณมากครับคุณบอย
ครับ
น้องขอบคุณที่จับเวลาให้ พี่เปียกขอบคุณหัวหน้า
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่หลิวขอบคุณพี่ๆชมรมพนัสนิคมทุกท่านนะครับขอบคุณครับพี่ตี ครับ นี่ขาแรงของพนัสนิคมนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อองศาครับ
<laughs> ทุกคนจะต้องรู้จักองศานะครับศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe The Running Boy นะครับ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ bye bye สิริชัยนะครับเป็นคนที่ทายผลการวิ่งของผมถูกในเพจ The Running Boy นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่สิริชัยครับที่มาร่วมทายผลนะครับ